Google ก็เจอนะคะเป็นวัดที่เอ่อเขาเรียกว่าคือคุณลุงแท้ๆของหนูนะเขาอยู่ที่อุบลแล้วก็เขาเคยพูดเรื่องทำกฐินนะกับคุณพ่อคุณแม่ไว้กับคุณพ่อคุณแม่ของหนูไว้นะคะซึ่งวันนี้ก็ได้ไปดูสถานสถานที่จริงนะคะซึ่งวัดเนี่ยก็อยู่ในในเขาเรียกว่า เอ่อ อยู่ในช่วงของการบูรณะต่อเติมซ่อมแซมสร้างโน่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือยังไม่ได้ยังไม่ได้แบบ เสร็จสมบูรณ์อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็พระมีที่นั่นก็มีแค่หกรูปนะคะเอ่อแล้วก็เอ่อที่ชาวบ้านเขาเขาอยากให้ช่วยเหลือนะก็จะเป็นในส่วนของ กำแพงวัดเนาะเพราะว่าฝั่งทางนึงเนี่ยก็คือบูรณะมาแล้วบูรณะมาแล้วนะคะซึ่งวันที่หนูไปดูเนี่ยขอแป๊บนึงนะทุกคน ที่หนูไปดูเนี่ยเขาบอกว่ากำแพงที่บูรณะมาแล้วเนี่ยงบประมาณอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดแปดหมื่น ก็คือซื้อของมาแต่ว่าเป็นฝีมือของ ของชาวบ้านนะคะที่เขาร่วมกันสร้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูก็รู้สึกว่าเจ็ดแปดหมื่นได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเออเหมือนชาวบ้านเขาอยากให้เพราะกำแพงน่ะมันทรุด ตอนนี้มันมันกำแพงมันได้แค่ฝั่งทางโซนด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไอ้โซนด้านหน้าเนี่ยข้างๆกับด้านหน้าเนี่ยมันยังมันยังทรุดเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันก็หลายปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ถ้าเกิดใครได้ติดตามดูไลฟ์หนูก็น่าจะพอเห็นนะคะ ก็เลยคิดว่าเออถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปร่วมบุญเนาะคือตอนนี้ยังยังไม่ confirm นะทุกคนแต่ว่าเราคร่าวๆให้กับทุกคนฟังก่อนว่าตัวหนูเองอ่ะได้ไปดูด้วยตัวเองนะวันนี้นะคะก็รอเดี๋ยวรอให้ผู้ใหญ่เขาคุยกันเนาะว่าเขาจะยังไงคือถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่หนูเอาด้วยหนูก็เอาด้วยอยู่แล้วนะคะก็เลยมาส่งข่าวประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนได้ทราบล่วงหน้านิดนึงนิดเดียวนะคะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรออัปเดตเนาะคือถ้าถ้าเขาสรุปหรือว่า confirm ยังไงว่าได้ไปทำเนี่ยก็จะประชาสัมพันธ์ ในเรื่องของการทำบุญ ไว้ให้ทุกคนได้ทราบล่วงหน้านะคะแล้วก็ใครที่จะ ไปร่วมไปทำบุญด้วยกันก็เดี๋ยว นัดหมายกันอีกครั้งหนึ่งนะแต่อันนี้มันเป็นแพลนอนาคตนะคะก็เดี๋ยวรอรอผู้หลักผู้ใหญ่เขาคุยกันให้จบเรียบร้อยก่อนนะคะแต่ว่า กำแพงอ่ะหนูรู้สึกว่าสมมติอย่างปีปีก่อนๆที่ผ่านมาที่เราไปทำวัดที่ผ่านๆมาเนี่ย ถ้าเราได้หลักแสนสองแสนอะไรอย่างเงี้ยหนูว่ากำแพงวัดเสร็จ ถ้าถ้าถ้า ดูจากยอดที่เราเคยได้ร่วมทำบุญกันมาเมื่อปีที่ผ่านๆมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็คิดว่าเราก็น่าจะร่วม สร้างกำแพงวัดกันได้เนาะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็อย่างที่หนูบอกเลยก็เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอผู้หลักผู้ใหญ่เขาคุยกันก่อนเนาะคือคือหนูก็ ก็ ถ้าคุณพ่อถ้าผู้ใหญ่เขาคุยกันส่วนตัวหนูไม่ติดอยู่แล้วไงค่ะเพราะว่าส่วนตัวก็ได้ไปดูด้วยตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะวันนี้ก็ตื่นตั้งแต่ตีสี่ห้าสิบประมาณนี้ รถมารับ ห้าตีห้าครึ่งนะคะแล้วก็บินช่วงประมาณสัก หกโมงกว่าๆประมาณสักแปดโมงก็ไปถึง อุบลแล้วนะคะวันนี้ แล้วก็ขากลับเนี่ยเครื่องมันดีเลยนะที่จริงหนูจะต้องสอนนิลินก่อนช่วงขยับขยับนักเรียนนะตอนเย็นก็คือที่จริงมีสอนสองคน ขยับน้องนิลินมาตอนทุ่มหนึ่งอ่ะขยับนิลินมาตอนหกโมงเย็นแล้วก็ขยับ น้องไอคิวมาตอน